สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะต้องบอกว่าอีกหนึ่งคู่ศึกสตูลซุปเปอร์ไฟท์คู่ค้ำใช่ไหม
ค้ำครับ
คู่ค้ำเนี่ยนับไปจากคู่เอกก็เป็นคู่ที่สามขึ้นไป
ครับ
คู่ค้ำอ่ะ
ผู้ค้ำน่าจะเป็นวิน
เอาเป็นวินเราเป็นคู่ก่อนคู่ค้ำอีกโอ้แสดงว่ามวยใหญ่วันนี้จำถือว่าคู่ไหนก็ใหญ่ทุกคู่
ครับ
อ่ะเราไปที่กาก้าก่อนเลย
ครับ
กาก้านี่ก็ต้องบอกว่าตอนแรกนี่ เจอใครเริ่มเลย
อ่า ไอ้นี่ครับโฟกัสครับ
โฟกัสป่ะ ก็เปลี่ยนมาเป็นก้องเกียรติ
ครับผม
โฟกัสถอนออกไป
ครับผม
ก็เจอก้องเกียรติก็เป็นนักชกรุ่นพี่ไหม
ครับผม
รุ่นพี่เราแล้วฟอร์มเรายังไงบ้าง
ก็ สองสามไฟต์หลังครับ
ตามไปหลังตามได้ไหม
ไฟต์หลังก็มีชนะดีเซลเล็ก ชนะสุรชัยครับแล้วก็ไฟต์ล่าสุดมาแพ้แมกนัม
แพ้แมกนัมก็คู่ปรับเก่า
ครับ
ก็ถือว่ายังไม่เสียหาย
ครับ
ก็ยังมีชนะเยอะกว่าอยู่ เคยลงใต้มาไหม
เคยอยู่ครับ
เมื่อไหร่นานยัง
เมื่อ ปี2017นู่นครับ
2017ยังไงบ้างผลการชกวันนั้น
ก็มีต่อยกับเพชรสมิลาเสมอครับแล้วก็ไปต่อยที่ นครศรีธรรมราชกับสายฝนแพ้ครับ
ก็ยังไม่ชนะ
ครับก็มี
ไฟนี้ต้องเก็บชัยไหมมาใต้ไฟนี้
ครับผม
แต่เรามาสองครั้งนี้เราเจอนักโต๊ะเจ้าถิ่นหมดเลย
ครับ
รอบนี้นี่มาเจอก้องเกียรติไม่ใช่เจ้าถิ่น
ครับผม
บินมาชกที่นี่
ครับ
อ่ะก็พรุ่งนี้ชั่งน้ำหนักแล้วตอนนี้น้องเกินอยู่กี่กิโล
พอดีแล้ว
พอดีเลย
ครับผม
แล้วพรุ่งนี้เช้าต้องลดไหมเนี่ยหรือว่าต้องลดอีกหน่อย
ก็ อดเอาครับ
อ๋อเราเอาแบบ
กาก้าจะเป็นมวยที่ไม่ชอบมาทำน้ำหนักน่าจะชั่ง
อ๋อเอาแบบสบาย
ครับผม
ทำชั่งเสร็จค่อยกิ
ครับผม
นก็ถือว่าสบายสบายนะเพราะหนึ่งมีฝนตกด้วย
ครับ
ก็ไม่ประมาทไม่ประมาทพิกัดเท่าไหร่น้องไฟนี้
132
132เจอก้องเกียรติกังวลอะไรไหม
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไหนศึกษาไหมเนี่ย
ก็ดูพี่เขาชกเกือบตลอดครับ
เขาเป็นเสือตัวที่11เลยนะ
ครับผม
อ่ะกาด้าฝากแฟนคลับแล้วหน่อย
ก็ฝากแฟนคลับช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับช่วงนี้เต็มที่ครับ
นะพรุ่งนี้แฟนคลับฝั่ง กัมพูชา
ครับ
ก็น่าจะรอดูเด้อมีเพจมวยสดถ่ายฝากฝั่งนู้นหน่อยน้องเป็นภาษาบ้านเรา
បាទសូមពុកមូនបងពុកម៉ែបងប្អូនខ្មែរបាទទាំងអស់គ្នាបាទជួយលើកទឹកចិត្តដល់ខ្ញុំផងបាទស្អែកបាទខ្ញុំនឹងធ្វើអស់ពីសមត្ថភាពរបស់ខ្ញុំបាទសូមអរគុណបាទ
ก็ประมาณว่าขอเชียร์ผมด้วยแหละ ก้องเกียรติ
สวัสดีครับ
รุ่นพี่นักชกรุ่นพี่เลยเสือตัวที่ 11ลงใต้เคยลงใต้มาหลายรอบไหม
ครับผม ครับ สองครั้งครับ
สองครั้ง นานยัง
นานแล้วครับ
สมัยคว้าเข็มขัด หรือ
ครับใหม่ๆแล้วก็
ใหม่ๆ
หลัง
ที่นคร
ครับ
ยังไงบ้างสถิติมาใต้
แพ้ไฟชนะไฟ
ก็ยังดีกว่ากาก้านะกาก้านี่เสมอกับแพ้ เราไฟสุดท้ายต่อได้กับใคร
เพชรดำครับ
เพชรดำที่ช่อง 7ก็แพ้
ครับ แพ้
สองไฟหลังสุดนี่แพ้เพชรดำกับวรพล
ครับ
มันก็ยังไม่ชนะ
ยังไม่ชนะ
แต่จะแจ้งเกิดไหมรอบนี้
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
เป็นอย่างนั้นเจอนักชกรุ่นน้องแกร่งๆเลยน้ำหนักนี้มีปัญหาไหม
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีพรุ่งนี้กะจะลดน่าจะชั่ง
ครับ ไม่น่าลดครับ
ไม่ลดก็สบายสบายเหมือนเขาเหมือนกันก็อยากจะ กินอิ่มนอนหลับเหมือนกัน
ครับ
แล้วมารอบนี้มีอะไรมาสู้กับ กาก้าบ้าง
ก็ต้องไปดูกันบนเวทีครับ
ลูกไหนที่เรามองว่าดีกว่าน้องอ่ะ
วงในครับ
วงในก็เป็นลูกจุดขายของเรานี่แหละ
ครับผม
เกาะติดเมื่อไหร่ก็มีโอกาสเหมือนกัน
ครับ
อ่ะก้องเกียรติเราอายุนานเท่าไหร่แล้วปีนี้
ตอนนี้29ย่าง30แล้วครับ
29มาจากภาคเหนือเชียงใหม่มีธุรกิจอะไรอยู่บ้างตอนนี้ทำอะไรบ้างใช่ไหม
เชียงใหม่ครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรครับ
ยังไม่ได้ทำฟาร์มหนูอะไรก็ปิดไปแล้ว
ครับ ก็เลี้ยงอยู่ครับแต่ยังไม่
เลี้ยงอยู่ก็ไม่ได้ อะไรเยอะ
ครับ
มาจากเชียงใหม่ถือว่ามาไกลเลยเกือบลงใต้สุดเลย
<laughs>
มาสตูลนี่คือเกือบใต้สุดแล้วแหละอีก4 จังหวัดก็ลงใต้สุดแล้ว
ครับผม
ฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่และแฟนคลับก้องเกียรติหน่อยทั่วประเทศ
ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยครับพรุ่งนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่
ครับผม
เดี๋ยวเรื่องน้ำหนักพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวดูอีกที
ครับผมเต็มที่ครับครับ
ก็เต็มที่แน่นอนพรุ่งนี้แจ้งเกิดนะ
แจ้งเกิดครับ
แจ้งเกิดแน่นอนแพ้มา2ไฟต์แล้วนี่ครับดูชัดๆอีกทีครับยืนยันครับมาที่เวทีแล้วพร้อมครับทั้งคู่นี่พร้อมชกแน่นอนครับ ขอบคุณทั้งคู่ครับ
ครับ